สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่เคารพรักทุกท่านครับเช้าวันอังคารที่ 14 พฤษภาคม 2567 ครับผม เนี่ยพบกันที่ตลาดนัดโคกระบือวังประจบอำเภอเมืองจังหวัดตากครับ นี่นะครับฝนตกได้ 2-3 วันแล้วครับผม ฝนมาแล้วนะครับเมื่อคืนก็ตกกันทั้งคืนครับ ชุ่มฉ่ำในดวงใจกันไปเลยครับพี่น้อง หลังจากที่ร้อนมาหลายวันอาทิตย์ที่แล้วผมไม่ได้ถ่ายนะครับเนื่องจากโอ้โหร้อนเหลือเกิน ครับ ฝนตกครับตอนเช้าก็เลยได้แบบนี้มาครับผมนี่รถของพี่กาลเกตนะครับนี่ อึ่งครับอึ่ง เดี๋ยวถามกันนะโลเท่าไหร่ นี่ครับ เช้านี้ก็ทำเมนูอึ่งกันครับ มาทีนี้ก็มาดูที่ข้อของ เจยุ้ยครับเจยุ้ยวัวสวยปากน้ำโพครับ เอาวัวเจยุ้ยวัวสวยปากน้ำโพกันก่อนเลยนะครับวันนี้เช้านี้อันไหนก่อน
ยุ้ยมา
ชุดนี้ก่อนนะ อึ่งโลอะไรพี่ กิโลกรัมละ120 บาทอึ่งอะ ซื้อเข้ามา อึ่งอะไรอึ่งนกอ่ะ อ๋ออึ่งเจนก
อ๋อ
เอาไปขายเรือไปกิน
กินเมื่อเช้าอะโคตรอร่อยอะ
อร่อยไหม
อร่อยมาก
เจยุ้ยกินไปแล้วล่ะ
กินแล้วทำเองกินเอง
มา
หนูจับเมื่อเช้าหน้าบ้านแม่งกำลังผสมพันธุ์กันเลยอึ่งอะ อ้าวมึงถามไอ้โป้จับเองด้วยหน้าบ้านอะ
เจยุ้ยจับอึ่ง
ฮะ
จับอึ่งผสมพันธุ์
แม่งขนาดอึ่งยังมีคู่อะ
แล้วเจยุ้ยทำไมไม่มีคู่
ไม่เอา อันนี้มี
ครับ
กี่ตัวนะ2 4 6 2 4 6 7 ตัวโก
ครับอายุวัวเท่าไหร่
อันนี้น่าจะอยู่ประมาณ 5 ถึง 6 เดือนโก
ครับฝนตกหญ้าแตกๆนะครับมาเอาไปเลย7
จ้ะ ใช่ใช่
ตัวชุดนี้ราคาครับ
ชุดนี้ตัวละ 13,800
ครับผม
อันนี้จะออกแบบเป็นโค้งๆหน่อยติดลูกกระทบนิดนึงโก
กระทบครับผม
ตัวนู้นอะ
ครับผม
แต่ก็อายุดีโครงสร้างดีจ้ะ
ประมาณนี้นะ 13,800 โปรโมชั่นก็เหมือนเดิม
13,800 โปรโมชั่นเหมือนเดิมอะช่วงนี้สำคัญสุดต้องฉีดวัคซีนปากเปื่อยเท้าเปื่อยเข้าฤดูฝนแล้วนอกนั้นก็พยาธิบำรุงเหมือนเดิมโก
ครับผมมีให้นะครับวัคซีนป้องกันปากเท้าเปื่อยเรามีเยอะไม่ต้องกลัวมาฉีดไปเลย
จ้ะ ใช่จ้ะ
ซื้อแล้วก็ฉีดไปเลยชุดนี้ล่ะ
ชุดนี้23 ตัว
ทีเดียวเลยนะ
จ้ะชุดนี้ขอนำเสนอ
แบบนี้ขุนได้ไล่ทุ่งได้ไล่ทุ่งก็เลี้ยงได้เร็วแล้วครับอายุดีครับ
ใช่จ้ะ เดี๋ยวค่อยคล้อง
ครับขุนก็ได้นะครับอายุดี อายุประมาณเท่าไหร่ครับ
ชุดนี้น่าจะ บางตัวก็ปีขึ้นโก
ครับ
จ้ะ บางตัวก็มีผัดฟันบ้างไม่ผัดฟันบ้าง
นี่ครับ
แก่ๆเนี่ยอย่างนี้ผัดฟันแล้วหัวมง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 จ้ะ
ตัวไหนอ๋อพวกมีเขาๆนะเขาเยอะๆนะ
ใช่ใช่จ้ะ
เขาเยอะๆเอาไม่ใช่ตัวนี้มันหน้าอ่อนไม่ได้
บางตัวไม่มีเขาก็ผัดนะหัวโล้นๆดำๆ
ครับผม
จ้ะ
นี่แบบนี้ก็ผัดแล้วเนาะน่าจะได้นะ
ใช่ เนี่ย
ลองไว้ที่
ชุดนี้ตัวละ 16,500
16,500 นะครับโตขึ้นมาหน่อยโตหน่อยอายุดีหน่อย
ใช่จ้ะ นั่นแหละ
ราคาร้องยกนะครับ
ลองยกลองยก
ถ้าซื้อยกก็ดีก็ได้ถ้าซื้อคัดก็มาคุยกัน
จ้ะ คัดได้
เนาะ
คัดได้เลือกได้นะเลียมเดี๋ยวค่อยทำดิ โอ้โหขยันจังเฮีย นี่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 โก
อย่างนี้ผัดฟันแล้วเนี่ยอย่างนี้แก่ๆอย่างนี้ขุนได้นะอย่างนี้ไปขุนได้เลย
ใช่ผัดฟันแล้ว
หมื่นกว่า
หมื่นกว่า 16,800
หมื่น ครับไม่ถึง 20,000นะครับรุ่นนี้
จ้ะ ใช่
ไม่ถึง
20
20,000 อดีตเท่าไหร่แบบนี้เคยเท่าไหร่
ถ้าเมื่อก่อนอย่างนี้หนูให้
ที่เคยขาย
23,000โก เอาแบบถูกๆเลยนะแต่ถ้ายิ่งถ้าเป็นแบบผิวพรรณแบบเนี้ยอย่างนี้น่าจะอยู่ที่
ครับ
ตัวละ25 26
เคยขายได้25 26นะครับแบบนี้นะครับ
ใช่จ้ะ เนี่ยตรงแบบล่ำๆหนาๆ
ตอนสมัยรุ่งๆตอนสมัยที่งัวอ้วนมันไปกันได้ดีๆแบบนี้ครับผม
นี่ อย่างเงี้ยจ้ะ
มีอีกคอกใช่ไหม
ราคา จ้ะ
มีอีกใช่ไหม
มีคอกมีชุดเล็กอยู่คอกนึงอันนั้นไซส์มินิ
เดี๋ยวไปดูกันอีกนะไปดูชุดเล็กกันครับ ครับผม
จ้ะ
มาถึงอีกชุดหนึ่งครับของเจ๊ยุ้ยครับ
จ้ะ
มีกี่ตัวครับ
ชุดนี้2 4ชุดนี้มี8ตัวโก
ครับ
8ชีวิต
ครับ มันโทนเหลืองโทนแดงๆนะ
ชุดนี้จะ อายุก็จะอ่อนกว่าชุดแรกที่หนูร้องตัวละ 3,800 อะโก
อ่อนกว่านะ
อ่อนกว่า
แต่มันเนื้อหนังดีกว่าเนาะ
แต่มันเนื้อหนังจะลูกล่ำๆใช่จ้ะ
ติดเนื้อนะล่ำนะ พวกนู้นโตกว่าแต่มันโครง ครับดูให้
ชุดนี้ ร้องไว้ตัวละ 13,500
ถูกกว่ากัน
300
300
จ้ะแต่ถ้าเป็นราคาแบบรวมๆก็ เขาๆกันบางคนชอบล่ำบางคนชอบแบบอายุโค้งๆ
ครับครับ
จ้ะ
แบบนี้ล่ำนะครับมีเนื้อแล้วล่ำบึก
เนี่ยอย่างตัวเนี้ย แดงๆนี่เลยจ้ะ
ดูนะ 13,500 ราคาร้อง 8ตัวครับ
ใช่จ้ะ
ราคาร้อง8ตัวนะชุดนี้นะไล่ไปทางนู้นเลยเจ๊
ถ้าคัดเป็นคู่ก็เหมือนคู่ละ 27,000
ครับ คัดเป็นคู่ก็ยังราคา 13,500 เนี่ยนะ
ใช่จ้ะแต่ว่าก็จะไม่ลดนะ
ลดน้อยหน่อย
ลดน้อยหน่อย
ลดน้อยไม่ลดเยอะ
จ้ะแต่ถ้ายกชุดก็คุยกันได้
ครับเพราะว่าไม่ได้ร้องผ่านเยอะนะ
เนี่ยนะดูงัวตัวละหมื่น
ดูครับ
อันนี้คือหมื่นปลายปลายหมื่นปลายหมื่นกลางหมื่นต้นอะไรเนี่ย
หมื่น ครับ
หมื่นต้นอันนี้หมื่นต้น
อันนี้หมื่นต้นนะครับ
ใช่หมื่นต้นพูดผิด
13,500 ราคาร้องเนี่ยมันล่ำ
จ้ะ
นี่
ทำ
ล่ำแต่เล็กกว่าโครงสร้างเล็กกว่า
จ้ะ
13,800 13,800 โตแต่มันผอมหน่อย
ถ้าอย่างนี้เมื่อก่อนก็ 21,000
ประมาณนี้นะครับ
ช่วงดีๆขายดีๆ
ครับผม มาขอเบอร์โทรครับ
087-840-8549 ค่ะ
สนใจอยากได้วัวเลี้ยงอย่าลืมโทรหาเจ๊ยุ้ยวัวสวยปากน้ำโพนะครับ
ใช่จ้ะ ค่ะ
ข้อของเจวิกครับเจวิกวัวหล่อไซส์มินินะครับวันนี้มีกี่รุ่นนะครับกี่รุ่น
3 รุ่น 4 รุ่นค่ะ
<laughs> มา
มีรุ่นจิ๋วสุด
เอาจิ๋วสุดเลยละ
สีขาวนี้
ไล่จากเล็กไปหาใหญ่เลยครับ
9,500 กับตัวแดงนี้
ตัวแดงนี้เท่าไหร่
9,500
สองตัว
จ้ะ
2 ตัว 19,000นะครับไม่ถึงตัวละหมื่นนะ
กับขาวนี้
ขาวนี้ก็แข็งแรงแข็งแกร่งแล้ว อายุดีครับคู่นี้นะครับ
ตัวละ 9,500 บาท
ครับอายุประมาณเท่าไหร่
ตัวนี้ประมาณ 4 เดือนค่ะ
4 เดือนนะตัวที่โดนปีนเขาอยู่นะ <laughs> ตัวปีน
จ้ะ
ตัวขาวล่ะ
ตัวขาวประมาณ 7-8 เดือนแล้วตัวขาวนี่แก่
ครับ แก่ครับแก่ครับ
จ้ะ
ถ้าตัวเดียวล่ะครับตัวขาวตัวเดียว
ตัวขาวตัวเดียวก็ขาย 9,500 จ้ะราคานี้เลย
9,500 เลยนะ ไม่มีเพิ่มไม่มีบวกกันแล้ว
จ้ะ
ครับแล้วแบบไหนครับ
เครื่องขึ้นมาหน่อยมี5 ตัวตัวละ 10,000 ค่ะ เนี่ย
นี่ไหม
จ้ะเนี่ย
นี่1
5 ตัว
2 3 4 5ที่มีอยู่นี่นะ
จ้ะ
ตัวละ 10,000 5 ตัวก็
เรียงอยู่น่ะ
55,000นะครับราคาร้องอยู่ต่อรองได้ อายุประมาณ
7-8 เดือนนี่เลยค่ะ
ครับผม นี่ครับ
7 เดือนประมาณ 7 เดือน
ประมาณ 7 เดือนนะครับ7 เดือนขึ้นไปนะ นี่เขามีฝุ่นข้าวโพดให้กินด้วย
จ้ะ
นี่นะฝุ่นข้าวโพดนะครับ เสริมครับเป็น
ข้าวโพดเอามาจากบ้าน
ตัวดีเลยเอามาจากไหนนะเนี่ย
มันมีเม็ดข้าวโพดอยู่
โอ้ดีจัง มันมีเม็ดนะนี่ดีนะครับกิโลเท่าไหร่ที่บ้าน
อันนี้ซื้อกอกเอาเองอะ3.50 บาท
กรอกเอง
ไปเอารถ6 ล้อไปเข็นแล้วก็มากอกเอาเอง
<laughs> นี่นะครับนี่ช่วยลดต้นทุนได้
<laughs> สั่งมาทีนึง 2 ตันน่ะ
ลดต้นทุนได้ด้วยแล้วก็ช่วยให้วัวอ้วนดีด้วยนะครับ
จ้ะ สำหรับงัวน้อย
ใช่ใช่ใช่นี่ฝุ่นข้าวโพด
คากนมมา
นี่ครับใครที่อยู่ หาได้ก็หาเลยนะครับเอามาเลี้ยงวัวนะครับช่วยลดต้นทุนได้
จ้ะ
มาชุดเล็กไปแล้วนะ มาโตมาอีกหน่อย
โตอีกหน่อยนี่7 ตัวค่ะ
ทีเดียวเลยไหมครับ
ที่
ราคาเดียวเลยไหม
ราคาเดียวกันเลย 13,800
อายุวัว
8 เดือนค่ะ
แบบนี้8 เดือนนะครับขยับรุ่นขึ้นมาโตขึ้นมาอีกหน่อย แบบนี้8 เดือน
ลุกลุก
13,800
ไม่ถึงแสนเนี่ย7 ตัวเนี่ย
อ้าว
96,600
โอ้โหนี่คำนวณให้เลยครับ
7 ตัวหมื่นตัวละตกตัวละ 13,800
มาวนให้ดูหน่อยสูง 1.20 เมตรขึ้นนะ ครับผม ลำล่ำนี่นี่นี่ลำล่ำ
ชุดนี้น่าเลี้ยง บะมั่นแดงทั้งนั้นเลย
อ้าวตัวนี้หัวโล้นครับหัวโล้น นี่ สนใจก็ติดต่อกับเจวิกเลยนะชุดนี้7 ตัว
เนี่ย 7ตัว
แยกได้ไหมครับ
แยกได้ค่ะคู่2คู่ก็จีค่ะ
ฉีกได้หมดนะครับตามใจคนซื้ออย่างเดียว นี่ตามใจผู้ซื้อครับ นี่รุ่นกลางเนาะ
จ้ะรุ่นกลางแล้วก็มารุ่นใหญ่
นี่ รุ่นใหญ่รุ่นนี้กี่ตัวครับ
มี6 ตัวค่ะ 15,500ชุดเนี้ย
โอ้โห 15,500 ครับอดีตเท่าไหร่
<laughs> 20,000 กว่า
<laughs> อันนี้อายุประมาณ
น่าจะได้ขวบแล้วค่ะ
ครับ
หัวได้ขวบแล้วชุดเนี้ย ได้ปีหนึ่งแล้ว
15,500 ครับ คูณ6เนาะ
จ้ะ
6 ตัวครับวันนี้เจวิกมีแต่สีแดงๆมามีขาวตัวเดียวนะโทนแดงทั้งนั้นเลยครับเจวิกวัวสวย วัวไซส์มินินะครับ นี่ชุดนี้1 ปีครับ
ชุดนี้ได้เสมอด้วย
อายุดีเสมอกันดี หลังเสมอกันดีครับ
จ้ะได้
<coughs>
โย่งได้ยาวชุดนี้แก่ๆเข้าขุนก็ได้แปลงหญ้าก็ได้ชุดนี้ค่ะ
ครับผม
6ชีวิตเนี่ย
ครับผม เนี่ย6 ตัวนี่นะครับสนใจมาดูได้เลยล่ำๆรอๆนะมันมีตั้งแต่
จ้ะ
9,500
นี่ความสูง
9,500 10,000
จ้ะ
แล้วก็
13,800
13,800 แล้วก็
15,500
ครับผมมีเท่านี้นะ
จ้ะ ชุดนี้สูงมากเลยค่ะ
นี่นะ
15,500ยังต่อรองได้อีก
ครับ ยังต่อได้ด้วยนะครับนี่มีโปรโมชั่นอะไรอีกครับ
จ้ะ <laughs> ฉีดยาฆ่าพยาธิฟรีแล้วก็วัคซีนปากเปื่อยเท้าเปื่อยฟรีค่ะแทงดั้งฟรี
ครับ ครับ
ถ้าอยู่ละแวกใกล้เคียงตลาดนัดวังประจบนี้พร้อมส่งค่ะ
ส่งฟรีได้ด้วยนะครับ
จ้ะ
แล้วก็มีรถรับจ้างไปพร้อมนะครับมาคุยค่ารถค่าลากันได้มีรถรับจ้างไปด้วยนะครับผมอย่าลืมติดต่อเจวิกนะเบอร์โทรครับ
จ้ะมีรถรับจ้าง 0993789603 ค่ะ
ครับผมขอบคุณครับนี่ครับนี่หน้าคอกของลุงทันนะครับ มีทั้งโอ้โห
จากแล้วผมอยู่
อันนี้ <laughs> วัตถุดิบ
มันก็ไม่เอาอะไรปิดไว้มั่งหรอเว้ย
อันนี้ทำสำเร็จแล้วอันนี้ต้มยำเนาะต้มยำอึ่งโอ้โห อันนี้ทำรอครับทำรอแล้วนี่อึ่งครับเมนูอึ่งกันเช้าๆเลยกิโลเท่าไหร่แล้วพี่ กิโลเท่าไหร่พี่อึ่งอะ
ไม่รู้ครับของเขาครับผมอยู่ได้แล้วเกี้ยมันทำกันมัน
โลละ100ก็มี โอ้โหมีโลละ100โลละ120ว่ากันนะ มาชมคอกของลุงทันมันจะเป็นสีแดงๆแบบนี้ อันนี้อายุเท่าไหร่พี่
ใกล้ขวบจัดแล้วงอพวกนี้ครับนี่
ชุดนี้ปิดการขายแล้ว
แปดไม่ต่ำ 10 เดือนแล้วครับ
ครับเท่าไหร่พี่
ตัวละ จะ 9,500 ครับ
ขายแล้ว
ครับขายแล้ว
ราคาของจริงครับขายแล้ว 9,500 บาทครับราคาจริง
ครับ หาอย่างนี้ไม่ได้แล้วครับ
ดูเอา อายุกี่เดือนพี่
ประมาณ10 เดือนขึ้นแล้วมั้งในวัวเนี่ยนะ10 เดือนแล้วครับ
ครับเขาให้แทงสะพายไหมหรือไม่แทง
ยังไม่ได้คุยกันเลยครับ
ครับผมนี่ ขายแล้วเขาก็ไปซื้อเดินไปซื้อต่อเนาะ
ครับครับ
นี่ตัวละ 9,500 ครับไม่ถึงหมื่นครับ ไม่ถึงหมื่นนะแบบนี้นะ
งอนมาเยอะครับอยากขายครับ ขายปลดไว้บ้างครับ
มาดูราคาไหนให้ดูราคาไหนกัน
ปล่อยไหลนี้เข้าไปนี่เลยเดี๋ยวก็ค่อยคาดผลสี่หมดทุกตัวแล้วนะ อย่าให้มันรูดนะให้มันจำได้นะ
เอาละ
เอานี่ก่อนก็ได้กู
ได้เอาชุดเล็กก่อนเอาชุดเล็กมา
เอานี่ก่อนก็ได้ครับเอาปล่อยน้องเข้ามา
เดี๋ยวค่อยปล่อยกัน มาชุดนี้เป็นไง
มาเข้าไปเข้ามาหมดเลย
ชุดนี้เป็นไง
สุดนี้ตัวละ 8,000 กว่ากับหมื่นน้อยๆก็มีครับร้อง 10,500 นะครับข้างในนะ
ข้างใน 10,500 นะข้างนอก
ครับแต่เอามาค้ากันได้ครับ
ข้างนอกล่ะ
ข้างหน้าก็ร้อง 9,500 แล้วครับ
ไม่ถึงหมื่นเลยนะข้างหน้าเราเนี่ยนะ
ไม่ถึงหมื่นสักตัวครับ ครับ
ไม่ถึง10,000นะครับมาเลือกเอาครับเยอะจัด
ครับครับครับ
ทำไมวันนี้มาเยอะอ่ะพี่
ก็ได้งัวเยอะครับ
อ๋อก็ต้องมา
ก็ต้องมาครับ <laughs> ซื้อแล้วไม่มาแล้วจะไปไม่ตลาดแล้วไม่ขายตลาดจะไปขายที่ไหนกันครับ
<laughs> นี่เอามาตลาดนะครับแล้วก็กลับมาไหนหรือจะยาวเลย
ครับ ก็ยาวครับถึงวันศุกร์นู่นแล้วครับยานนู่นแล้วครับ
รอยาว วันศุกร์ก็นะ ถ้าใครว่างวันศุกร์ก็ไปที่ตลาดสนามบินได้
ครับครับนี่ครับเนี่ยร้อง 10,500นี่ครับ
แต่ถ้าใครอยากจะได้ก่อน นี่ 10,500 ตัวหงเนี่ย
ครับ เนี่ยด้วยกันครับชุดโตนะครับ
นี่ก็ 10,500
เขาเอาชุดนั้นไป3ตัวนะครับเขาเอาชุดเล็ก3ตัวเมื่อกี้ถึงขายกันได้ครับ
อ๋อครับผม นี่ครับร้อง10,000
ครับ
กับ 500ครับอายุดีๆแบบนี้นะครับโอ้
ครับ นี่ก็จะคัดตัวโตแล้วก็ราคาขึ้นไปหน่อยตัวเล็กก็
ครับ
18,000 ตัวเล็กก็ 8,500 ครับ
ครับผม
ตัวโตก็คัดเอาชุดโตนี่ก็ร้อง 10,500 เหมือนกันนะพี่แต่เขาค้ากันไปเมื่อกี้ครับ
ครับแต่ถ้ามันมีตัวเล็กอะไรไปก็ราคาก็ลงมาได้
ครับราคาโหลดลงมาครับ
นี่โอ้โห
แล้วแต่เพราะวัวไม่เท่ากัน
สวยสวยจริงตัวนี้สวย
6 24 เหลือ 18 ครับในคอกนี้ครับ
ตัวนี้สวยตัวนี้สวยนี่
ครับ
โอ้ลำบึกเลย
ตัวนี้มันเป็นบาร์มันแท้ๆเลยครับเขาติสั้นเขาออกมาเมื่อกี้นะครับเพราะมันเป็นบาร์มันเนาะ
โอ้โหลำบึกเลย อ๋อ อ๋อครับ
คนเขาเลี้ยงต้อง
นี่ คนเลี้ยงก็จะเอาโย่งๆยาวๆอย่างนี้ใช่ไหม
โยงๆยาวๆครับอย่างนี้ครับ
ทรงดีๆเอาอย่างนี้ไป
แล้วก็ดูน่องขาให้มันตรงโตอย่างนั้นครับอย่างนั้น 15,000 ครับทุกวันนี้ครับ
อ๋ออย่างนั้นนะได้ ครับผม
ครับ
พิจารณากันดูนะครับเอาข้อข้างหลังนู่นแล้วพี่
ครับ เน้นมาดูตัวจริงครับ
นี่อยากให้ดูตัวจริงครับผม
ครับไม่มีการลงเฟซไม่มีการอะไรครับ ไม่ผมไม่เคยมีชื่อเฟซกับเขาเลย
คอกลุงทันไม่ขายออนไลน์นะครับไม่ถ่ายรูปส่งครับให้มาดูตัวจริงมารูปบังคำกัน
ครับไม่ขายออนไลน์ครับ ครับครับเน้นมาดูตัวจริงครับ
ครับ
เดี๋ยวไล่นี่ไปกันเลย
ไล่ไหมเอาไง
ไล่ออกไปเลยครับเดี๋ยวผมจะไล่ข้างหลัง
เดี๋ย
ตัวยืดหันมังนี่นะ
ว ไล่ชุดนี้เอาไปเก็บ
เอาไว้นั่นแหละไว้รวมนู่นเลยครับเดี๋ยวผมจะไล่ข้างหลังครับ
เอารวมเลยใช่ไหม ได้ อ๋อมีสีแล้วทำสัญลักษณ์ไว้แล้ว แล้วเขาไปคัดลงที่หลัง
ไป
โอ้โห
ไปทางลัด
ไปทางลัด
มัน
ไปทางลัด
ชุดนี้ตัวละ 4,500 ครับมี14ตัวครับ 14,500 ครับ
นะเดี๋ยวดูกันนะ14 ตัวนี้อายุประวัวประมาณ
ครับ ขวบกว่าแล้วปีกว่าแล้วครับ ปีครึ่งแล้วมั้งเนี่ยปียังเลี้ยงอีกไม่เท่าไหร่จะถ่ายแค่ บางตัวก็ยังไม่ถึงปีครึ่ง เฮ้ยไป ไปเฮ้ยไปเฮ้ยไปเฮ้ย มีอ่อนบ้างมีแก่บ้างไป
ครับ
ไปเฮ้ย ไป ไปเฮ้ย
ปีกว่าวัวปีกว่าร้องหมื่นเท่าไหร่นะพี่
ปีกว่าแล้วครับปีกว่าทั้งนั้นแล้วครับ
โทนแดงทั้งนั้นเลยพี่น้อง
ครับ
โทนแดงทั้งนั้นเลย
ไปเฮ้ยเหลือหลังให้3ตัว เฮ้ย
บอกนะครับคอกของลุงทันนี่เขาไม่ได้ถ่ายรูปส่งไม่ได้ขายออนไลน์นะอยากให้มาดูตัวจริงกันโหมันโตจริงว่ะ
ไป เน้นดูตัวจริงครับ 14ตัวชุดนี้ลองไว้ 14,500 ครับ
14,500 ราคาร้องอยู่
ราคายกราคาแยกก็แล้วแต่มาคัดดูเอาเอง ครับ
ถ้าแยกก็ถ้าเขาแยกเอาตัวโตๆอย่างเงี้ยต้องร้องอ่ะ
ตัวโตก็ถ้าเอาหลายๆตัวก็ร้องราคาเดิมครับ ครับมี14ตัวถ้าเอา7เอา8อะไรอย่างงี้ก็ต้องร้องราคาเดิม
ถ้าเกินครึ่งเนี่ยเอาราคาเดิมร้อง 14,500 เหมือนเดิมใช่ไหม
ครับครับไม่ได้ร้องเพิ่มครับแต่ถ้าเกิดเอา2ตัวนี้ต้องร้องเพิ่มไปหน่อยนึง
ครับ อ๋อ เผื่อไว้เผื่อไว้
ครับเอา4ตัวเอา2ตัวอย่างนี้ครับแต่ถ้าเอา6เอา8นี่ร้องราคาเดิมครับ
ครับผม
คัดดูตัวเอา
14,500 มาคัดเอา
เหมือนคืนกำไรให้ลูกค้าบ้างครับ
อยากขายครับวันนี้อยากขายแล้ว
<laughs> เน้นดูตัวจริงครับ ไม่ส่งทางเฟซทางไลน์ไม่เอาครับ
นะ ครับ นี่ใครสนใจอยากจะได้วัวซื้อมานะครับมาเลยครับ
ครับมันมีอ่อนบ้างแก่บ้างครับที่ว่าจะให้มาคัดเองครับ
ครับ ใช่ เดี๋ยวดูในคลิปมันแก่ทำไมเจอตัวจริงมันอ่อนเนี่ยนะไม่ได้นะมันจะ
ครับครับครับมันมีตัวอ่อนบ้างครับตัวที่สวยๆหล่อๆอ่อนก็มีครับ
นี่จะได้ไม่ต้องว่ากันนะครับอันนี้เอาของจริงไปเอาดูตัวจริงไปเลูย
ครับ ด ไลน์ตักได้แล้วก็เน้นมาดูตัวจริงครับ จะโทรมาหาให้ส่งไปนี่ไม่เอาครับเพราะว่าเดี๋ยวจะผิดใจกันทีหลังครับ
ไม่อยาก อ๋อได้ครับ
ถ้ามาดูตัวจริงพอใจตกลงจ่ายตังค์กันหน้าคอก นี่มันว่ากันไม่ได้แล้วครับ
ครับผม
ก็ไม่มี
เอาถ้าเขาจะสอบถามว่าวัวยังอยู่ไหมมีกี่ตัวอะไรอย่างงี้ได้ไหม
ก็เบอร์โทรข้างหลัง
นี่ใช่ไหมนี่นะ
ครับครับครับ
กาวเบาฟาร์มนะเบอร์โทรนะโทรสอบถามได้เฉยๆแต่อย่าโทรซื้อนะ
ครับ ครับครับ ครับไม่โทรซื้อ
0895669098 นี่
ครับครับ
ถามว่าวัวชุดนี้ชุดนั้นยังอยู่ไหมนี่มาคุยกันได้นะครับแล้วก็มาดูตัวจริงกัน
ครับครับ มาตกลงกันแล้วเรื่องราคารถทีหลังครับ
ได้ครับ
<laughs> ครับไม่เน้นส่งไปให้ครับ
ไม่เน้นส่งนะครับมาคุยค่ารถกันเองนะ
ครับมาไม่ใช่ไม่เน้นว่าดูในเฟซแล้วตกลงกันซื้อโทรศัพท์ไม่เน้นครับไม่เน้น
อ๋อไม่ได้
เน้นมาดูตัวจริงมาคัดเอง
นะ กลัวจะหาว่าไม่ตรงปกเดี๋ยวจะว่ากันทีหลังโอเคครับผมนี่ข้อของลุงทันนะครับ
ครับ ครับครับครับ ครับครับ
ข้อนี้ข้อของพี่เอื้องหัวหล่อนะครับ มีกี่ราคา
มีสองราคาครับ
สองราคานะเอาชุดนี้เป็นชุด
ชุดโตครับ
โตเอาดูวัวโตก่อน ชุดโตนี่มีกี่ตัวครับ
มี15ตัวครับ
อายุวัวประมาณเท่าไหร่ครับ
ก็1 ปีขึ้นแล้วครับ1 ปีต้นๆนะครับ
อ๋อปีต้นนะปีต้นนะ ดูครับเป็นวัวลูกอีสาน เป็นลูกอีสานครับมาไล่ให้ดูหน่อยครับลองไว้ที่
16,700ครับ
หมื่น
6,700ครับ
อ้าวนะครับฟังให้ดีนะครับ 16,700 บาท
ราคายังร้องอยู่ครับ
อายุดี คัดได้เนาะ
คัดได้ครับ
คัดได้ว่าราคากัน
ครับ
ถ้ายกก็ได้ครับยกก็ได้คุยกันง่ายหน่อย ครับจะเป็นอายุดีๆนะครับมีเขากันหมดแล้ว
นี่สวยๆเลย
มีเขากันแล้วเขางอกกันแล้ว นี่นะ ดูนะครับเป็นโทนแดงครับ มีทั้งแดงทั้งขาวขาวนี่ก็ดีครับใช้ได้หนังดี มาเลือกมาซื้อกันนะครับนี่คอกของพี่เอื้องครับโปรโมชั่นก็เหมือนเดิมครับเหมือนกันทุกคอกเลย ฉีดยาถ่ายพยาธิแทงสะพายให้ถ้าอยากจะแทงนะวัคซีนมีครับวัคซีนมีอยู่หน้าตลาดครับมีแช่ตู้ไว้ให้แล้วต้องฉีดนะครับต้องฉีดป้องกันครับป้องกันปากเท้าเปื่อยนะครับ อันนี้ 16,700 บาท15 ตัวราคาร้องยกอยู่
ยังต่อได้ครับ
ต่อได้นะครับไม่ใช่ไม่ต่อนะครับ <laughs> เรื่องขนส่งก็คุยกันได้ครับอยู่ใกล้ๆมีรถรับจ้างพร้อมทั้งรถปิกอัพรถ6ล้อนะครับ ดูกันเลย นี่ครับดูรายละเอียดกันแต่ละตัวครับดูกันแต่ละตัว นี่นะครับ กวนๆให้ดูกันแล้ว
ไหน
ไปนี่ ครับสวยๆกันเลยมา ดูชุดเล็ก ขอชมชุดเล็กหน่อยเห็นมีสวยๆนี่หัวโล้นนี่
จุดเล็ก มี6 ตัวครับ
ชุดเล็กนี่กี่ตัวนะ
6ตัวครับ
อายุวัวประมาณ
9 เดือน 10 เดือนครับ
ครับราคาครับ
ครับร้องไว้ 15,500 ครับ
15,500 อายุประมาณ9 เดือน 10 เดือนนะครับ6 ตัวชุดเล็กนะถ้าอยากจะได้ก็มาดูเอา นี่ครับ นี่ครับโอ้โห อายุดีเหมือนกันนะครับนี่เลือดประมาณสูงเลือดประมาณใช้ได้
หัวโล้นครับ
ถ้าสนใจอยากจะได้งัวเบอร์โทร
0897020937 ครับ
ครับพี่เอื้องนะครับหรือว่า Facebook ก็ชื่อว่า
เอื้องวัวหล่อครับ
ครับผมสนใจก็ติดต่อได้เลยนะครับ คอกของลุงอำนวยนะครับ ที่ใส่รถมาเมื่อเช้านี่นะเมื่อเช้ามากี่ตัวนะ
มา3 ตัวครับ
ชุดไหน 3ตัวนั้นวัวนางนะแต่เราจะเอาให้ดูชุดนี้ก่อนคู่นี้ก่อนนี่เป็นคู่แม่ลูก
3 ตัวนาง ครับ เป็น คู่แม่ลูกครับวัวไทยพื้นบ้าน
ครับ ลูกตัวผู้หรือตัวเมีย
ลูกตัวเมียครับ
ครับ ลูกตัวที่เท่าไหร่แล้ว
น่าจะลูกตัวแรกครับ
ครับผมแม่ยังสดยังสาวอยู่นะร้องไว้ที่
9,500 บาทครับ
ไม่มีคำว่าหมื่นนะครับ
ไม่มีครับไม่มี 9,500 บาทเฉยๆ
9,500 เฉยๆขาด 10,000 ไป
ครับผม
500 <laughs> ประมาณนี้ครับ นะไปฉีดยาถ่ายพยาธิทำวัคซีนให้เรียบร้อยครับ
เดี๋ยวฉีดให้ครับ จะซื้อในบริการให้ถึงที่
มีบริการด้วยนะครับฉีดยาถ่ายพยาธิครับผม นะไปเจอน้ำเลี้ยงดีๆครับสวยครับ
มีสะพายจูงได้
พี่น้อง มีสะพายไหมแต่ตัดออกใช่ไหม
ครับตัดออกครับ
จูงได้นะจูงได้ 9,500 บาทไม่ถึงหมื่นครับสนใจ
ครับผม
ต่อรองได้ไหม
ต่อรองได้ครับ
ต่อได้ด้วยนะครับนี่ราคาร้องนะไม่ใช่เอาเลยคู่นี้ครับแม่ตัวเมียลูกก็ตัวเมียครับลูกตัวแรก มาแล้วมาดูนาง3ตัวนี้
นางไอตัวใหญ่ครับตัวใหญ่
ตัวใหญ่ริมสุดนู้นเป็นบาร์มัน
หนึ่ง ครับ 11,000 บาท
11,000ครับมีสะพาย มีสะดือสวยนะครับหนังดีครับ 10,000
ครับ
โอ้มีรอยลำปีไหมเนี่ยใช่ไหม
เป็นไอ้หูดครับ
เป็นหูดเนาะ
ครับจะฉีดยาพยาธิ เอฟนอกให้
ต้องฉีดเอฟนอกครับแบบนี้ต้องฉีดเอฟนอกครับเป็นหูดนะที่ตัว
ครับผม
แต่เป็นไม่เยอะมาแล้วคู่นี้
คู่นี้ตัวละ 6,500 บาท
เป็นเล่
ครับผมเป็นเล่หนึ่งบามันหนึ่ง
เล่หนึ่งบามันหนึ่ง เป็นวัวสาววัวนางครับตัวละ 6,500 13,000
ครับ ครับผม
สองตัวนี้ 13,000 บาทนะครับตัวนู้นเจาะสะพายแล้วตัวนี้ยังไม่ได้เจาะที ถ้า3ตัวก็ เท่าไหร่
20,000 24,000
13,000 ก็ 10,000 24,000นะนางสวยๆแบบนี้นะครับอยากได้ก็ 24,000 3ตัว
ครับผม 24,000 บาท
24,000ครับ นี่ ดูเอาครับพี่น้องชอบก็มาต่อมาลองกันนะครับบามันสวยๆน่าเลี้ยง
เป็นหูดมันหลุดแล้วนะ
เอาหลุดแล้วนะเป็นรอย
มันกำลังจะหาย
หลุดแล้ว กำลังหายครับผมสนใจก็ติดต่อได้ครับเบอร์โทรครับ
0984803648 ครับ
ครับอย่าลืมโทรหาคอกลุงอำนวยนะครับ
เดี๋ยว
ชุดนี้ของทีมงานม่วงครับ เป็นวัว อะไรเนี่ยบามันนะ
ครับลูกผสมบะมัน
บามัน มีเล่ด้วย อันนี้เป็นวัวมาจากจังหวัดพิษณุโลกมีที่มาที่ไปนะครับเขาซื้อจากไหนไปอะอาม
ไป ซื้อจากตลาดเราไปที่ไหนก็
อ๋อเอาไปเลี้ยงนะ
ครับ
แล้วเหตุใดถึงต้องเอามาขาย
ก็เขาเลี้ยงมาหลายเดือนแล้วก็มัน ตอนนี้เขาทำนานะครับไถนากันหมดแล้ว
ไม่มีที่เลี้ยง
ครับแล้วก็พอเขาก็น่าจะพอมีกำไรมั่งเลยขาย
ครับ เข้าฤดูการทำนาแล้วก็ ที่เลี้ยงเริ่มน้อยลงแล้วก็ชุดนี้เขาขายมาใช่ไหม
ครับ
ก็เลยขายกลับมานะครับมีกำไรไหม
ก็มีครับพอมี
เอานะ ชุดนี้กี่ตัว
ชุดนี้มัน10เท่าไหร่ 2 3 4 5 6 7 12 ตัวก็
ครับราคาร้อง
ลองไว้ตัวละ14,000ครับ
14,000 บาทครับมีทั้งสีแดงสีดำ
แต่ก็ต่อได้นะ
นะต่อรองได้ หัวโล้นก็มี นี่ครับคอลายๆมีทรงชาโลเล่หนึ่งตัวตัวนี้อายุวัวประมาณเท่าไหร่อาม
ขวบกว่าครับปีกว่าแล้ว
1 ปีกว่าครับผม
ไม่ ต่ำ
สนใจก็
คนไปเลี้ยงต่อเลยดีครับ
ใช่
มันไม่ยุบแล้ว
มันไม่ยุบแล้วมันมีแต่จะโตขึ้นโตขึ้นแล้วนะครับสนใจก็โทรหาในอาร์มนะครับเบอร์โทร
091ครับ3834429ครับ
ครับผม ดูครับ นะครับประมาณนี้นะครับสายเลี้ยงนะครับสายเลี้ยงมาดูได้มาซื้อกันได้ วัวออกได้ทุกวันนะครับสายเลี้ยง
คัดได้แยกได้แล้วก็ถ้าใครแบ่งไปเลี้ยงอะไรยังไง
นี่ เอาของทีมงานม่วงคัดได้แยกได้เอาตัวเท่าๆกันไปก็ได้ นะเล็กตามเล็กโตตามโตว่าราคากันไป นะครับคุ้นๆเลยนี่ คุ้นเลย มีแต่จะโตอย่างเดียวครับไม่มียุบไม่มีด้องแล้ว ช่วงนี้ไล่ทุ่งมาโชคโชนนะครับ สำหรับคลิปนี้ไว้เท่านี้นะครับพบกันใหม่ในคลิปต่อไปจะเป็นวัวขุนนะครับ สายเลี้ยงเอาไว้เท่านี้ครับผม สวัสดีมากครับ
อะไรเงี้ย